4. พฤติกรรมพบบ่อย โรคย้ำคิดย้ำทำ โรคย้ำคิดย้ำทำ โรคจิตเวชที่ส่งผลต่อความคิดและพฤติกรรมของผู้ป่วยอย่างชัดเจน เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น พฤติกรรม สารเคมีในสมองไม่สมดุล ลักษณะอาการที่พบบ่อยคือ 1. มีความรังเกียจต่อสิ่งสกปรกแปดเปื้อน ที่หลีกเลี่ยงได้ยาก เช่น ฝุ่น เชื้อโรค อุจจาระ ปัสสาวะ เมื่อสัมผัสก็จะรู้สึกรังเกียจและกังวลเป็นอย่างมาก ต้องล้างมือซ้ำๆจนมือเปื่อยลอก หรือไม่ยอมออกจากบ้านเลยเพราะกลัวเชื้อโรค 2. มีความคิดสงสัยอย่างมาก มักทำให้กลัวที่จะเกิดเรื่องร้ายๆ อย่างเช่น สงสัยว่าล็อกประตูหรือปิดเตาแก๊สแล้วหรือยัง จนต้องตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายรอบเพื่อลดความกังวลถึงจะออกจากบ้านได้ 3. มีความคิดที่น่ารังเกียจผุดขึ้นมา มักจะเกี่ยวกับความรุนแรงหรือเรื่องทางเพศ เช่น คิดว่าตัวเองทารุณกรรมสัตว์ล่วงละเมิดทางเพศคนอื่น ทำให้ขอโทษหรือสารภาพผิดซ้ำๆเพื่อลดความรู้สึกผิดข้างใน 4. เรื่องความสมมาตร เช่น ต้องวางของแบบนี้ตรงนี้สองข้างต้องเท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันก็จะต้องทำให้เท่ากัน จึงจะปล่อยผ่านได้ จนทำอะไรช้าไปหมด ย้ำคิดย้ำทำแค่ไหนต้องไปหาหมอ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักรับรู้อาการของตัวเองอยู่แล้วว่าผิดปกติและไม่สมเหตุสมผล หากอาการที่เกิดขึ้นรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันดูรู้สึกทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างมาก แนะนำว่าควรไปปรึกษาจิตแพทย์นะ